ผ่าหลังทุกตัวเลยนะคะ นำวุ้นเส้นนะคะ ลงไปแช่ในน้ำปรุงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ indarin ginaroi กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ indarin ginaroi กันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นั่นก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ แต่เราจะใช้วิธีในการอบด้วยกระทะค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบก็มีดังนี้นะคะ วุ้นเส้น กุ้ง ขึ้นฉ่าย กระเทียม ขิง รากผักชี น้ำมันพืช น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทยป่น ซีอิ๊วดำ ดอกพริกหอม น้ำเปล่า ซอสปรุงรสฝาเขียว และ
สามชั้นสไลด์ค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แช่วุ้นเส้นในน้ำเปล่า 3 นาทีนะคะ กดให้จมน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทำน้ำปรุงค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ น้ำเปล่า คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ วุ้นเส้นแช่น้ำครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เทน้ำออกเลยค่ะ วุ้นเส้นครบ 3 นาทีแล้วก็เทน้ำออกนะคะ ผ่าหลังกุ้งนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ผ่าหลังทุกตัวเลยนะคะ ผ่าหลังเสร็จแล้วนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ดึงเส้นดำของกุ้งออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้กรรไกรตัดหัวกุ้งนะคะ แล้วก็ตัดขากุ้งออกค่ะ หั่นขิงเป็นแว่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะทุบก็ได้นะคะ กระเทียมค่ะ ทุบพอบุบนะคะ รากผักชีค่ะ ทุบพอบุบเหมือนกันค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ หั่นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้ชิ้นเล็กเกินไปค่ะ ใช้สำหรับโรยหน้านะคะ แล้วก็ใส่ไปนิดหน่อยตอนอบวุ้นเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้กุ้งค่ะ จุ่มลงไปในน้ำปรุงนะคะ อาจจะจุ่มแบบนี้นะคะ หรือว่าเทใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ นำวุ้นเส้นนะคะ ลงไปแช่ในน้ำปรุงค่ะ ประมาณ 1 นาทีนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมัน กระเทียม รากผักชี ดอกพริกหอม ผัดให้หอมนะคะ
ใส่สามชั้นสไลด์
ได้แล้วนะคะ ใส่ขิง ใส่ขึ้นช่ายลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการอบนะคะ เพื่อจะให้วุ้นเส้นเนี่ยนะคะ ดูดน้ำปรุงเข้าไปนะคะ ใส่กุ้งค่ะ ปิดด้วยฝาหม้อนะคะ ใช้เวลา 5 นาทีค่ะ ในการอบนะคะ เปิดกระทะนะคะ แล้วก็คนๆเส้นนะคะ เพื่อให้เส้นมันโดนน้ำทั่วกันนะคะ อบต่ออีกสัก 2 นาทีค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ชิมรสชาติดูค่ะ ได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ โรยด้วยพริกไทยป่นนะคะ ใส่ขึ้นช่ายค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้ฝาหม้อนะคะ ครอบอีกแป๊บหนึ่งนับ1 ถึง 10ก็พอค่ะ ได้แล้วนะคะ มันจะได้มีกลิ่นของขึ้นช่ายอบอวลอยู่ในกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ ความมันกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ มาตักใส่จานกันเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ต้องทานตอนร้อนๆนะคะ จะอร่อยเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราทำในสูตรของการใช้การอบกับกระทะนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ ในส่วนของกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ไม่ต้องทำให้รสจัดจ้านมากนะคะ เพราะว่า ปกติกุ้งอบวุ้นเส้นจะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เวลาทานมันจะเข้มข้นแล้วก็ มันจะเข้ากันกำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าเราทำเข้มไปนะคะ เวลาราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มันจะเข้มไปนะคะ ถ้าไม่มีหมูสามชั้นหรือว่ามันหมูติดตู้เย็นอยู่นะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำมันพืชแทนได้ค่ะ ใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันนะคะ เส้นมันจะติดก้นหม้อหรือว่าก้นกระทะนะคะ ให้ใส่น้ำมันด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกุ้งนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลาในการอบนานนะคะ ถ้าปอกเปลือกกุ้งมันจะแข็งค่ะ เราจะใช้เปลือกของกุ้งนะคะ หุ้มเนื้อของกุ้งให้มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ความนุ่มอยู่นะคะ สำหรับวุ้นเส้นนะคะ เราจะแช่น้ำประมาณ 3 นาทีค่ะ อย่าเกินกว่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนที่เราอบในตัววุ้นเส้นนะคะ จะพองก่อนที่จะดูดน้ำปรุงเข้าไปในเส้นนะคะ มันจะทานไม่อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นวุ้นเส้นแช่ประมาณ 3 นาทีนะคะ วุ้นเส้นนะคะ การทำอาหารด้วยการใช้วุ้นเส้นนะคะ จะมีเวลาในการแช่ของมันนะคะ แต่ว่าสำหรับเมนูนี้คือแช่น้ำประมาณ 3 นาทีค่ะ จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการแบบให้เส้นแบบ คือบางท่านจะชอบแบบเส้นแบบพองๆนะคะ ก็แช่ประมาณสัก 5 นาทีก็ได้ค่ะ แต่ว่า รู้สึกว่า แค่ประมาณนี้มันอร่อยสุดแล้วค่ะสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ วันนี้ ไม่ต้องทานกุ้งนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการแกะเดี๋ยวนานนะคะ สำหรับวันนี้ทำเองกินเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ เรามาทำทานกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอให้อร่อยกับเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ